อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีคนแซวว่าไม่เคยเห็นพีคพูดคำหยาบเลย เป็นสปีชีส์เดียวกับแม่แอฟแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> ใช่ครับพี่ไม่
อืม
คือเอาจริงๆในชีวิตจริงไม่เคยพูดคำหยาบเลย
อืม
แต่เป็นเด็กผู้ชายมันยากกว่านะ
อ่าใช่ครับ
ตอนอยู่โรงเรียนนะคะ
ก็นึกภาพดิว่าใส่สูทเล่นกีฬาแล้วไม่พูดคำหยาบด้วยอ่ะ
อยู่ <laughs> ไม่พูดครับไม่พูดคือไม่พูดจริงๆคือต่อให้เพื่อนพูดยังไงพี่ก็แบบไม่พูดอ่ะไม่พูดมันพูดไม่ได้อะครับอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ว่า อืม
เราไม่โดนเพื่อนแกล้งหรอเหมือนแอฟอะชอบโดนเพื่อนแกล้งอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เพื่อนชอบแหย่ให้พูดเลย
ชอบอยากให้พูดเราลองพูดสิลองพูดสิอย่างเงี้ยบางทีก็เจอตอนเนี้ยพอเข้ามาในวงการก็จะมีพี่ๆบอกด่าให้ฟังหน่อยสิพี่บอก
อืม อืม
ครับ แค่นั้นแหละฮะแล้วเขา
อืม
ครับ
ก็บอกโว้ไม่หนุกเลยอะไรแบบนั้นครับผม
แล้วถ้าโกรธสุดๆค่ะเราจะใช้คำว่าอะไรคะ
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย
แค่นั้นแหละครับแม็กซิมัมจริงแล้ว
<laughs> Maximum
คือแบบเอาโกรธสุดๆก็แบบ บ้าเอ้ย
เหมือนละครเลยเนาะ
ประมาณไม่มือมีแต่คนก็ถามตลอดครับว่าแบบเคยโกรธใครบ้างไหมเนี่ยเคยพูดครับ
อืม อืม แล้วเรามีอึดอัดบ้างไหมคะ
ไม่นะครับรู้สึกว่าการที่พูดคำหยาบอะอึดอัด
ถ้าสองคนนี้ทะเลาะกันเนาะไม่พอคุณสองคนไม่พอใจกันมากๆเลย แล้วอยู่ในห้องกันสองคนเนี่ย
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ เราเรียกทีออกก่อน
ต้องโกรธพี่แอฟใช่ไหมครับ
ใช่
ใครก็ได้ช่วยพี่ด้วย
เธอไปว่ามิ้นเธอไปว่ามิ้นของเราได้ยังไง
<laughs> เป็นคำว่าเธอไปว่าดูดอับสรได้ไงได้ไหม
เออโอ๊
ว้า
ย
ไม่ใช่หมายถึงแบบพูดในแบบว่า
ย
feel แบบของอาศิระพูดไง
เล่นต่อไม่ได้เลยอะ
ก็เนี่ยแหละทะเลาะกันเรื่องชาไข่มุก
หรอขัดใจชานมไข่มุกใช่ไหม
แบบแกะ มาไม่ครบแก้วด้วยแล้วก็สั่งหวานร้อยแต่ได้หวานน้อย แล้วมันหายไปไหนเอาไปให้คนนั้นกินใช่ไหมอีกแก้วหนึ่ง
เออ
เออ
ยังไงเนี่ยสั่งชานมไข่มุกอะ แล้วทำไมแอมไม่ได้
ก็พี่ไม่ได้บอกพีค
แล้วมิ้นบอกพีคเหรอ
มิ้นไม่ได้บอกครับ
แต่
แต่เธอสั่งให้เขา
<laughs>
เธอสั่งให้เขา
แต่พี่สั่งให้ตัวเองครับ
เธอสั่งให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องขอ บอก สั่งให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องขอ
ทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงแล้วทำไมมิ้นได้ทำไมแอมไม่ได้
พี่แอฟเคลียร์กับมิ้นเองเลยครับ <laughs> แค่นั้นแหละครับ
เราไม่
เออ
สู้